สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 6 สิงหาคม 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 5 นะครับผม สำหรับวันที่ 5 นะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ 1 กับ 5 สำหรับแนวทางนะครับผมมา 17 ในรอบเฉพาะกิจ และก็ 16 ในรอบ VIP นะครับผม สำหรับ FC พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ 40 ในรอบปกติ แอดไลน์มาได้นะครับผม ID ไลน์นะครับผม TEE 2526 และก็ขีดนะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยเป็นกลุ่มฟรีนะครับผม แอดมินจะมีอยู่ 2 ห้องนะครับผม อีกห้องหนึ่งจะเป็นสายหุ้นมีลาวมีไทยนะครับผม แล้วก็ฮานอย แอดไลน์มาได้นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 6 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินใจอยู่ที่ 0 กับ 7 0 มี 02 03 05 06 และก็ 08 สำหรับ 7 นะครับผม 7 มี 73 74 75 76 และก็ 78 สำหรับตัวกันนะครับผม 12 สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมี 00 11 22 44 และก็ 55 สำหรับ 3 ตัว 502 304 173 และก็ 676 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ